ช่วง Madame Tuang BEPROUD สนับสนุนโดยน้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ค่ะก็กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ Madame Tuang Food Celeb แล้วนะคะ และช่วงนี้คือช่วง Madame Tuang BEPROUD ค่ะ Madame Tuang จะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหารที่สุดแสนอร่อย แล้วก็สถานที่ดีดีค่ะ Good Taste at Good Place ค่ะ และตอนนี้ค่ะ Madame Tuang ก็อยู่ที่ร้านSeedค่ะ อยู่ที่สุขุมวิทซอย สามสิบเก้า นี่เองค่ะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไป proud กับ Madame Tuang กันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะ Madame Tuang ก็อยู่กับเชฟคนเก่งคนนี้ละค่ะ เป็น head chef ของร้านSeedค่ะ คุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Madame Tuang ขอถามคุณเจ้าเลยว่าร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้าน Seed S E E D
ดี
ความหมายของร้านแล้วก็ที่มาที่ไปของร้านเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็ seed ความหมายโดยตรงเลยนะคะก็คือเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ของที่นี่ก็คือหมายถึงตัวเชฟเองด้วยมันเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่มาโตใหม่กันที่นี่
ค่ะ เมล็ดพันธุ์
แล้วก็ในทีมครัวด้วย ร้านจะเป็นในเครือของ Water Library
กลุ่มลูกค้าของตรงนี้เป็นอายุเท่าไหร่ยังไงคะ
Average อายุก็จะประมาณวัยทำงาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า อยู่ในช่วงวัยทำงานก็คือที่นี่จะเป็นเหมือน
อ๋อ
neighborhood restaurant เพราะแถบนี้มันจะมีคอนโดมีบ้านเป็นโซนที่อยู่อาศัยเนาะแล้วก็ทุกคนเวลาเลิกงานก็เหมือนกับเป็นที่รวมตัว
อืม บรรยากาศตรงนี้เนี่ยเราจำลองอะไรมาบ้าง
เราอยากให้คอนเซ็ปต์ที่นี่เป็นเหมือนกับโรงนาแบบทางตะวันตกก็คือเหมือนเป็นนะที่เก็บเมล็ดพันธุ์เราก็คือเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในในโรงนาอันนี้
อ๋อ อื ม
ใช่ค่ะให้ความรู้สึกอบอุ่นโทนสีก็จะเป็นสีเบจมีไม้มีไฟสีส้มเขารู้สึกไม่ได้ว่ามาอยู่ในร้านอาหารเหมือนมาอยู่ที่บ้านเพราะว่ามันอบอุ่น
ไม้ไม้ มาได้ทุกวัน
มาปิดวันจันทร์ค่ะได้อังคารถึงอาทิตย์
อ๋อค่ะ อันนั้นคือ Good Place ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Good Taste ดีกว่าค่ะ อาหารที่นี่รสชาติเป็นยังไง แล้วก็สไตล์ของอาหารเป็นแบบไหนคะ
อาหารที่นี่สไตล์เป็นแบบเราจะใช้คำว่าฟรีสไตล์ก็คือว่า
ตามใจฉันเหรอ
ตามใจเลยตามใจทั้งตัวเชฟและลูกค้า
<laughs>
base มันก็คือใช่อาหารเป็นอาหารแบบฝรั่งเนาะอ่าเป็น
ฝรั่ง
Western ตามที่เราเรียนมา Western cuisine เราก็เลยนำเอกลักษณ์ความเป็นเอเชียลงไปคือในใส่ลงไปในรสชาติทั้งความเป็นไทยความเป็นญี่ปุ่นความเป็นจีน
เราจะเริ่มจาก
แนะนำเป็นขนมปังก่อนเลยอันนี้น่า
โอ้ขนมปัง ใช
ใช่ค่ะที่นี่จะอบเองแขกทุกท่านที่มาที่
่
Seed เราจะมี complimentary bread
ก็คือ
จะอบเองอบสดทุกวันจะเป็น ciabatta ค่ะ
อันนี้คือเชียบัตต้า
ความใช่ความเอกลักษณ์ของมันก็คือด้านในจะมี sun dried tomato เป็นมาเป็นมะเขือเทศแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
มีเนื้อมะเขือเทศอยู่ด้านใน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเสิร์ฟคู่มากับเนยสีเขียวเป็นเนยต้นหอมกระเทียมแล้วก็พาเมซานชีสค่ะตีเองด้วยที่นี่นี่จะเสิร์ฟฟรีสำหรับแขกทุกคนที่มา
อืม ขายไหม
ขายขาย
ขาย
ขายด้วยแต่เราให้ให้ฟรีก่อน
อืมให้ลองชิม
ถ้าติดใจ ถ้าติดใจซื้อกลับบ้านได้
อร่อยมากค่ะ จริงๆต้องบอกเลยว่า ขนมปังของร้านบ่งบอกถึงคุณภาพของร้านนั้นจริงๆ ถ้าร้านอาหารฝรั่งแล้วเริ่มจากขนมปังที่ไม่มีระดับตรงนี้ก็สอบตกไปแล้ว และอีกอย่างคือเรื่องของเนยค่ะ เนยอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีความหอมแล้วก็ใช้เนยคุณภาพดีจริงๆ
อือฮึ ต่อมาอันนี้เป็นสลัดของเราตัวแรกนะคะ จะเป็น baby cos คล้ายกับซีซ่าสลัดเป็น creamy sauce เป็น creamy dressing เราจะเสิร์ฟคู่มากับไข่ยางมะตูมแบบไทยๆ แล้วก็จะมีเชดดาร์ชีสเพราะว่าคนไทยจะชอบทานเชดดาร์ชีส
อืม ขูด ใช่
รสชาติมันจะไม่แรงเกินไป
ใช
ถ้าพาร์เมซานล้วนๆ
่ บางคนอาจจะแบบไม่ชอบ
เราคนอ่า รู้สึกเลี่ยน ใช่ เราใส่เชดดาร์ชีสลงไปด้วยเพื่อความ soft และความละมุน ส่วนตัวกุ้งที่เสิร์ฟคู่มานี้ก็จะเป็นอันดามัน sea prawn ก็คือเป็นกุ้งจากทะเลอันดามันสดๆของของเราเองเลยแล้วก็เป็นซุกินี่ค่ะ
อื ม อันนี้มี ซูกินี่ย่าง
ใช่ค่ะซุกินี่ย่างจากโครงการหลวง
กลมกล่อมดีเนาะ
ค่ะ
สลัดจานเนี้ย กินหลายๆคนได้
ใช่ อาหารที่นี่จะเน้นเป็นแบบ sharing
sharing ค่ะ
ใช่ ทานแบ่งกันจานหนึ่งได้สองสามคน
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนี้
แล้วก็ตัวถัดไปนะคะอันนี้จะเป็น foie gras terrine จะเป็นตับห่านตับห่านนำเข้ามาจากฝรั่งเศสก็จริง แต่เรานำมาหมักโดยใช้วัตถุดิบไทยๆ
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้เหล้ารัมจากจังหวัดภูเก็ตรัมจากชาลองเบย์ค่ะ
อืม
แล้วสไตล์การเสิร์ฟเราก็เน้นให้เป็น
เวลา
piña colada ก็คือเสิร์ฟมากับครีมมะพร้าว
อ๋อ
แล้วก็เป็น
อันนี้คืออันนี้คือครีมมะพร้าว
สับปะรดเป็นแยมสับปะรด ใช่ค่ะครีมมะพร้าว
ใช่ไหมคะ
มะพร้าวขูดแล้วก็แยมสับปะรด
แล้วก็ แยมสับปะรด อื
ทานคู่กันกับขนมปัง
ม ธรรมดาเคยทานแบบอารมณ์ terrine แบบฝรั่งฝรั่งเขาก็ต้อง
อ่า
mix มากับพวกเบอร์รี่หรือผลไม้แบบเปรี้ยวๆ
เบอร์รี่อ่าเบอร์อ่าเบอร์รี่บีทรูทแอปเปิลอ่ามันจะ
อืมบีทรูท แต่ว่าวันนี้อะ
อันนี้แบบไทยๆมาสไตล์ใหม่
แบบไทยๆ แต่เข้ากันดีนะ
ใช่ ใช้ของบ้านเราทำให้รสชาติมันเข้ากันกับอาหารฝรั่งได้
อันนี้ก็อร่อยค่ะ
ถัดมานี้จะเป็นอ่า signature ของเราเลยจะเป็นอ่า organic lamb tartare
โอ
มีความพิเศษคือเราจะใช้อันนี้เป็นเนื้อลูกแกะจากฟาร์มที่ปากช่องอำเภอปากช่องนครราชสีมานี่เอง
้ ค่ะ อ๋อ
เป็นลูกแกะที่เลี้ยงด้วยนมแม่แล้วก็ผลไม้เท่านั้น
อ
ทำให้เนื้อแกะที่ออกมาไม่มีกลิ่นเลย
ื ม
คนไทยทานได้สบายมาก
แล้วสีเขียวๆนี่คืออะไรคะ
สีเขียวอันนี้จะเป็นอ่า green herb mayonnaise ค่ะ
ใครที่ทานเนื้อจะคุ้นกับ beef tartare
ใช่ แต่ที่นี่เราอยากลอง
คนที่ไม่ทานเนื้อแล้วอะค่ะ ลองดูค่ะ lamb tartare ตัวนี้เนี่ยไม่เลวเลย แล้วก็อย่างที่เชฟเจ้าบอกว่ามันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นจริงคุณผู้ชม แล้วก็รสชาติเนี่ย เอ่อ ตรงนี้มีทั้งเค็มๆมันๆเปรี้ยวๆ แล้วก็กลิ่นหอมของทั้งสมุนไพร แล้วก็หอมแดงหลายๆอย่างเนี่ยมันจะทำให้จานนี้เนี่ยนัว ชอบอะ
Main โอเคขอบคุณค่ะ
ไอเดียดี
<laughs> อันนี้ก็เหมือนกับเป็นตัว meat main course ของเราละ จะเป็นเอ่อ
ค่ะ
pork rib ความเป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือ เราจะนำไปผ่านวิธีการซูวีนำ pork rib มาหมักกับเกลือไทย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลเฉาก๊วยบ้านเราน้ำตาลทรายใช่
Brown sugar
brown sugar ของบ้านเรานำไป marinate ก่อนก่อนเราไปซูวีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือซอสบาร์บีคิวของเรา
ค่ะ
เราจะใช้มะขามเปียก
ใช้
แล้วก็จะเป็น
พริกไทยดำ
พริกไทยดำแล้วก็มีพริกเสฉวนจีนด้วยอืมพริกหอมใช่พริกหอมกลิ่นเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ทานแชร์กัน
พริกหอม ใช่ นี่ค่ะแค่เอาแค่เอาส้อมจิ้มลงไปเนี้ย
ได้สักสองสามคน เนื้อร่อนออกมาจากกระดูกเลย
หลุดจากกระดูกเลยค่ะอืมต้องบอกว่าครบรสแล้วก็ในตัวเนื้อหมูเนี่ยคือเขาซูวีมาจนเนื้อหมูเนี่ยนุ่มตัวนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเจ้าซี่โครงหมูเนี่ยคุณผู้ชมเราไม่ได้เลือกวัตถุดิบที่ดีเราเลือกซี่โครงที่แก่
แก่ใช่
มันจะมีเนื้อน้อยมาก
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นซี่โครงอ่อนจริงไหม
ดูไซส์กระดูกใช่ เราต้องเวลาคัดต้องคัดจากไซส์กระดูก
นั่นแหละค่ะ
เราให้ติดตรงตรงโคนเขาจะติดกระดูกอ่อนนิดนึง อันนั้นก็ทานได้
ใช่ค่ะ
คนไทยก็จะชอบกรุบกรุบอืม
กรุบกรุบอืมนั่นแหละค่ะค่ะของคาวไปแล้วค่ะตอนนี้คือของหวานค่ะ
อันนี้เราจะเรียกว่า strawberry shortbread ค่ะ เป็น signature dessert ของทาง Seed เลย
ค่ะมันประกอบด้วยอะไรคะเนี่ย
อ่า ด้านล่างจะเป็นคุกกี้เนื้อทรายนะคะ เป็น sablé breton แล้วก็จะมี
อืม
pastry cream สตรอเบอรี่ซอเบต์แล้วก็ด้านล่างจะมีซอสกุหลาบ แล้วก็เป็นชิปกุหลาบด้านบนด้วยค่ะ เพิ่มความหอมให้จานนี้
อืมค่ะ
กับซอเบต์ด้วย
สตรอเบอรี่ซอเบต์มีความเปรี้ยวค่ะพอมาทานคู่กับไอ้เจ้า shortbread ตัวคุกกี้เนื้อทรายข้างล่างเนี่ยมันมีความมันแล้วก็ความหอมแบบเรียกว่าละมุนค่ะพอมาตรงนี้เนี่ยทั้งเปรี้ยวทั้งหอมแล้วก็มี texture มีรสสัมผัสที่แตกต่างในปากในคำเดียวกันเนี่ยมาดามตวงบอกเลยว่ากินแล้วเป็นสาวหวานแน่ๆค่ะเมนูนี้เป็นของหวานที่เรียกว่ามีเสน่ห์นะคะอร่อยทีเดียวเพราะว่ารสชาติหลากหลายในคำเดียวต้องบอกเลยค่ะว่าร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคือมีที่มาที่ไปแล้วก็ในเมนูแต่ละอย่างเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่เรียกว่าความอร่อยคือทุกอย่างเริ่มตั้งแต่สลัดเริ่มตั้งแต่ main course จนมาเป็นของหวานเส้นทางเดินมาตรงนี้เนี่ยมาดามตวงเชื่อมั่นเลยค่ะว่าคนที่ทำทีมงานแม้กระทั่งตัวเชฟเองเนี่ยทุกคนเนี่ยใส่ใจแล้วมาดามตวงเห็นถึงความรักที่มันมีอยู่ในอาหารจริงๆค่ะและอันนี้ค่ะคือช่วงที่มาดามมีความภาคภูมิใจที่นำเสนอผลงานจากเชฟจากร้านอาหารอร่อยแบบนี้ค่ะมาดามตวง Be Proud ค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทานอาหารแล้วก็ proud แบบมาดามตวงนี้นะคะ ต้องมายังไงคะเชฟเจ้า
ร้านจะอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า นะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ แล้วจะบังคับซ้ายซอยพร้อมจิต สองร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ปิดวันจันทร์ ร้านเราจะมีเฉพาะ Dinner ค่ะ ห้าโมงครึ่ง last order ห้าทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วก็วันนี้ค่ะขอขอบคุณเชฟเจ้ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และ Madame Tuang นะคะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาที่ร้านSeedแห่งนี้ค่ะ รับรองเลยค่ะ คุณผู้ชมจะต้อง proud แบบ Madame Tuang แน่ๆเลยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ สามารถพูดคุยกับ Madame Tuang ได้ตลอดทั้งอาทิตย์ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ โอ้โห สมัยนี้ ใครไม่เล่นโซเชียลเนี่ย เดี๋ยวหาว่าเชยนะคะ เข้าไปดูค่ะ ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็เว็บไซต์ค่ะ สำหรับสูตรต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก่อนจะปิดครัวค่ะ Madame Tuang ต้องทำห้องครัวให้หอมๆก่อนค่ะ วันนี้ขอกลิ่นนี้เลยค่ะ เบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ King Stella ช่วยท่านได้ค่ะ และกลับมาพบกับเรื่องราวของไลฟ์สไตล์เทรนด์และก็ taste ของอาหารกันใหม่นะคะ ในวันพุธหน้าเวลา สิบโมงครึ่งค่ะ ในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฟู้ดเซเลบค่ะ